สบายดีทุกคน มื้อนี้จะพามากินอาหารเช้า เป็นร้านข้างโรงเรียนจีนเนาะ อยู่สะหวันนะเขตเรา ตัวนี้สามารถซื้อกลับบ้านเลย หรือนั่งกินอยู่นี่ก็ได้ และเราสิพาไปเบิ่งบันแบว บันแบว บันกวน เส้นต่างๆ เพิ่นเฮ็ดสดๆเลย เราก็ได้สั่งบันแบวจานหนึ่ง บันแบวบางบ่อนก็จะเป็นแบบถ้วยน้อยๆเนาะ ตัวนี้เพิ่นก็เฮ็ดเป็นจานใหญ่เลย แล้วก็ใส่รวมกัน ถือว่าร้านนี้ได้หลายเลยเดะ จานหนึ่งนี่อิ่มสำหรับคนหนึ่งเลย ใส่แป้งแล้วก็ใส่ผักหอม ใส่หมู น่าจะเป็นหมูจีกหลายกว่า บ่แม่นหมูฝอย และก็หมูทอด และก็ยอ นี่แหละแล้ว แล้วก็มีหมี่เหลืองนำ เราสั่งมาเป็นหมี่เหลือง และมีบันกวนธรรมดา บันกวนไข่ก็แซ่บ นี่เดี๋ยวจะมากินให้เบิ่ง ใส่ทุกอย่างรวมกัน มันก็เป็นแบบกรอบๆนุ่มๆ แซ่บ อย่าลืมใส่น้ำแจ่วหน่อยหนึ่ง แซ่บเลยแหละอันนี้นะ ลองไปหากินเบิ่งเด้อ.